หลวงปู่แหวนกับหลวงพ่อหนู ท่านมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง เกินกว่าที่พวกเราคนธรรมดาจะเข้าใจได้ เพียงแต่ว่าหลวงพ่อหนูไปรับเอาหลวงปู่แหวนมาปรนนิบัติดูแล อยู่ที่วัดดอยแม่ปังเมื่อขณะที่หลวงปู่ป่วยอยู่นั้น เพียงเท่านั้นไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้ทั้งสองท่านผูกพันกันลึกซึ้งมากมายนัก ว่ากันว่าเวลาที่หลวงปู่แหวนท่านอาพาธถ้าหากหลวงพ่อหนูไม่อยู่ หลวงปู่แหวนจะไม่ยอมฉันยาเอาเลยทีเดียว และตั้งแต่หลวงปู่มาอยู่วัดดอยแม่ปังแล้ว ท่านตั้งปณิธานว่าจะไม่ไปไหนอีกเลย แม้มีกิจนิมนต์ก็ไม่รับ แม้เจ็บป่วยก็ไม่ยอมไปรักษานอกวัด หมายความว่าท่านจะอยู่และมรณภาพที่วัดดอยแม่ปังที่เดียว เหตุการณ์ที่แสดงถึงความผูกพันระหว่างหลวงปู่แหวนกับหลวงพ่อหนูมีมากมาย เมื่อครั้งหลวงปู่แหวนท่านล้มในห้องน้ำต้องเข้ารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล หลวงพ่อหนูจะต้องไปนอนเฝ้าหลวงปู่ มีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อหนูต้องไปรับผ้าป่า และไปค้างที่วัดอื่น พอหลวงพ่อหนูกลับมาถึงปรากฏว่า หลวงปู่แหวนท่านเมินหน้าหนี ไม่ยอมพูดจากับหลวงพ่อหนู ยาที่จัดถวายก็ไม่ยอมฉัน หลวงพ่อหนูต้องอธิบายอยู่นาน อีกครั้งหนึ่งเมื่อหลวงปู่แหวนกลับจากโรงพยาบาลไปอยู่วัด ร่างกายหลวงปู่ยังไม่แข็งแรงดี ยังต้องฉันยา เป็นช่วงออกพรรษา วัดบ้านเกิดที่ยโสธรได้นิมนต์หลวงพ่อหนูไปรับกฐิน ท่านเห็นว่าดีเหมือนกัน จะได้ไปเยี่ยมบ้านสักประมาณ 5-6 วัน พอหลวงพ่อหนูไปได้2 วัน หลวงปู่แหวนท่านไม่เห็นหลวงพ่อหนูจึงได้ถามหา พอรู้ว่าหลวงพ่อหนูไปโดยไม่บอกท่าน ท่านก็ไม่ยอมพูด ไม่ยอมฉันข้าว และไม่ยอมฉันยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดดอยแม่ปังในทันที ทรงเยี่ยมทอดพระเนตรอาการของหลวงปู่ทรงป้อนยาและป้อนอาหารถวายหลวงปู่ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง หลวงปู่ฉันอาหารได้3 คำ ภายหลังหลวงพ่อหนูท่านเล่าว่า ในวันที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินสู่วัดดอยแม่ปังนั้น หลังจากเสด็จกลับแล้วตกตอนกลางคืน หลวงพ่อหนูนั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่ยโสธรนั่นเอง ท่านได้เห็นนิมิตพญาครุฑบินเข้ามาในกุฏิเป็นนิมิตที่แจ่มชัดมาก วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อหนูรีบจัดแจงหารถเดินทางกลับดอยแม่ปังทันที ทั้งที่คิดว่าจะอยู่ยโสธรประมาณ 5-6 วัน ท่านเดินทางไปถึงดอยแม่ปังเกือบ2 ยาม แล้วรีบไปกราบหลวงปู่แหวนในกุฏิทันที หลวงปู่แหวนยังไม่จำวัด ภัตตาหารและยาก็ไม่ยอมฉัน ทั้งวันนั่งเงียบๆไม่พูดกับใคร พอหลวงพ่อหนูเข้าไปหา และถามว่าทำไมพระอาจารย์ไม่ฉันยา ไม่ฉันอาหาร หลวงปู่ท่านก็หัวเราะ บอกไปเอายามาจะฉันเดี๋ยวนี้ และเช้าวันรุ่งขึ้น หลวงปู่ก็ฉันภัตตาหารตามปกติ ตั้งแต่หลวงปู่ล้มในห้องน้ำคราวนั้น ร่างกายของหลวงปู่ก็อ่อนแอ ออดออดแอดแอดเรื่อยมา จนถึงกับมีผู้ปล่อยข่าวว่าหลวงปู่มรณภาพแล้ว แต่ท่านก็ยังอยู่ได้ เพราะยังไม่ถึงเวลาที่ท่านจะละสังขาร หลวงพ่อหนูท่านเล่าว่าหลวงปู่ท่านสามารถข่มเวทนาได้ดีเป็นเลิศ ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไป อย่าว่าแต่จะหกล้มจนกระดูกต้นขาหักเลย แค่ช้ำบวมก็ร้องลั่นโอดโอยกันแล้ว แต่หลวงปู่ท่านยังทรงสังขารเป็นที่พึ่งทางใจ ให้กับบรรดาสาธุชนเรื่อยมา จนกระทั่งครั้งหลังสุด หลวงปู่แหวนเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างก็พยายามกันอย่างเต็มที่ ใครเล่าจะรดน้ำต่อที่ผุดร่อน ให้มีดอกให้มีใบขึ้นมาได้อีก พระอาจารย์ใหญ่มั่น อาจารย์ของหลวงปู่แหวนท่านเคยพูดไว้อย่างนี้ เมื่อครั้งที่ท่านอาพาธครั้งหนักสุดที่บ้านหนองผือ และคำพูดนี้ก็มาถึงหลวงปู่แหวน ทำให้เห็นได้ชัดว่าคำพูดของหลวงปู่มั่นเป็นสัจธรรมโดยแท้ ที่ใครๆก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก่อนหลวงปู่จะละวางสังขาร หลวงพ่อหนูท่านให้รื้อศาลาสร้างใหม่ ทั้งๆที่ศาลาหลังเก่าก็ยังอยู่ในสภาพดี ท่านบอกว่าถ้าไม่รีบสร้างเดี๋ยวนี้ หลวงปู่จะไปก่อน จะไม่ทันการ หลวงพ่อหนูบอกว่า หลวงปู่ท่านจะไปหรือไม่เมื่อไหร่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ศาลาหลังใหม่ต้องสร้างเสร็จ แล้วก็สร้างเสร็จก่อนที่หลวงปู่จะละสังขาร หลวงปู่แหวนบอกกับหลวงพ่อหนูว่า เมื่อหลวงปู่มรณภาพให้รีบเผาท่านตามแบบของพระกรรมฐาน หลวงปู่แหวนมรณภาพที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ เวลา 3:57 น.ของวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2528 เมื่อท่านอายุได้ 98 ปีเศษ และบวชพระมา 78 พรรษา หลวงปู่แหวนละสังขารไป เมื่อทางวัดได้สร้างมณฑปพิพิธภัณฑ์บริขาร และสร้างศาลาหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีนิตยสารชื่อดัง ได้เขียนสรุปในตอนท้ายว่า ธรรมะของหลวงพ่อหนู คือธรรมะจากหลวงปู่แหวนนั่นเอง แม้ซุ้มเสียงจะไม่เหมือนกัน แต่ความผูกพันอันลึกซึ้งด้วยธรรมะชั้นสูงของหลวงพ่อหนู ก็คือส่วนหนึ่งของหลวงปู่แหวน รูปปั้นขี้ผึ้งของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ชิ้นแรกของวงการพระสงฆ์ไทย สืบเนื่องมาจากนายแพทย์เฉลิมจันทราสุข นายแพทย์นักธุรกิจชื่อดัง ได้ล้มป่วยอาการหนักมาก วันหนึ่งขณะที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล ได้เคลิ้มหลับฝันเห็นหลวงปู่แหวนมายืนข้างเตียง แล้วบอกว่าตนจะหายไม่ตายหรอก เมื่อดีขึ้นนายแพทย์เฉลิมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากเป็นจริงดังที่ฝัน ก็จะสนองในพระเดชพระคุณแห่งความเมตตาของหลวงปู่แหวน โดยจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วจะนำสิ่งนั้นถวายหลวงปู่ แล้วนายแพทย์เฉลิมก็หายป่วยไข้จริงๆ จึงได้ว่าจ้างสถาบันมาดามทูโซ แห่งประเทศอังกฤษ ให้ปั้นรูปหุ่นขี้ผึ้งขนาดเท่าองค์จริงของหลวงปู่ ในราคา1 ล้านบาท ทางสถาบันนี้ไม่เคยปั้นรูปพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนามาก่อน เพราะฉะนั้นการปั้นรูปหลวงปู่แหวนจึงเป็นครั้งแรกและองค์แรกของโลกเลยทีเดียว เดือนธันวาคมปี 2521 ทางสถาบันได้ส่งมิสจีนปราเซอร์ ปฏิมากรมาดูองค์จริง และถ่ายรูปหลวงปู่100 ภาพ แล้วจึงไปเริ่มปั้นใช้เวลาร่วม1 ปี เดือนสิงหาคมปี 2522 ทางสถาบันได้จัดส่งหุ่นหลวงปู่มาทางเครื่องบิน ได้นำไปให้ประชาชนสักการะที่วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพร่วม10 วัน ตอนเช้าวันที่ 23 สิงหาคมปี 2522 ได้อัญเชิญหุ่นหลวงปู่ไปเชียงใหม่ ทางเครื่องบินของสายการบินไทย จัดในรูปของคนโดยสาร โดยนั่งเก้าอี้ผู้โดยสารธรรมดา ถึงเชียงใหม่เวลา 9 นาฬิกา กล่าวกันว่าท้องฟ้าที่เชียงใหม่ช่วงนั้นชุ่มฉ่ำด้วยสายฝนติดต่อกัน 3 วัน 3 คืน ก็ปรากฏเหตุมหัศจรรย์อย่างปาฏิหาริย์ทันที ที่เครื่องบินร่อนลงสู่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใส ฝนหยุดตก ชาวเชียงใหม่ไปรอต้อนรับมากมาย ได้อัญเชิญหุ่นหลวงปู่ขึ้นรถแห่ไปรอบๆเมืองเชียงใหม่ แล้วนำไปประดิษฐานที่วัดดอยแม่ปังในตอนบ่าย ได้มอบถวายหลวงปู่แหวนองค์จริง หลวงปู่หัวเราะชอบใจว่า เออ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ หลวงปู่นั่งเคียงข้างรูปหุ่นให้ประชาชนได้เปรียบเทียบ แล้วก็นำไปประดิษฐานที่พลับพลาเรือนแก้ว ไว้เป็นที่สักการะบูชาของศรัทธาสาธุชน ปัจจุบันรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่แหวน ประดิษฐานอยู่ในห้องกระจกภายในพิพิธภัณฑ์ บริขารของหลวงปู่ที่วัดดอยแม่ปัง